สวัสดีครับผู้ชมที่เคารพรักขออนุญาตเอิ้นพี่น้องคือเก่าเนาะครับสิได้มีความอบอุ่นเป็นกันเอง ครับพี่น้องครับมื้อนี้รายการควายไทยสร้างรายได้ของช่องเก่าชนะจนครับที่เห็นอยู่นี่ก็สิเป็นควายผูนะครับเนาะคอกนี่ ควายผูเดี๋ยวเป็นจังไดรายละเอียดเป็นจังไดที่ให้เจ้าของเพิ่น นำเสนอจักหน่อย ไอ้สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผม ออกมาทางนอกอีกได้บ่มืด
อ๋อ ได้อยู่ครับมามามา
ทรงมืดๆเนี่ย
มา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 ทองคำ
ทองคำเดีย
ครับมาจากทองคำมา
ครับ เอานี่ก็ได้แนะนำตัวให้พี่น้องหูจักจักหน่อยนะครับ
จะนี่ครับ ครับ ครับผมกับนายพงษ์วุฒิแสนลังเด้อครับเด้อ ก็เลี้ยงควายมาก็หลายปีแล้วล่ะครับ
ครับผม
แต่ว่ากับบ่ทันอีกสายพันธุ์กับบ่ทันอีกเพราะวันไหนครับก็พอไปได้อยู่
เป็นบ้านๆกำลังพัฒนาเตี่ย
ก็เป็นบ้านๆกำลังพัฒนาไปนะครับ
ครับผมบัดนี้ที่ลืมเบอร์โทรมีเบอร์โทรบ่
เบอร์โทรของผมก็0981417206ครับ
ครับผม เลี้ยงควายมาจักปีแล้วครับนี่
ผมก็เลี้ยงควายมาได้ประมาณจัก7-8ถึง9 ปีนี่แหละครับ
ถึง9 ปีแล้วแสดงว่าเลี้ยงตั้งแต่บ่ทันได้กระแสแฮงพุ่นละเนาะ
ครับ ครับแม่นก็เลี้ยงมาเรื่อยแหละครับ
เลี้ยงด้วยมักจังซี่บ่มาเรื่อยๆจังซี่บ่
ก็ผมก็เลี้ยงด้วยว่ามันเป็นอาชีพเสริม ก็คือเฮ็ดนาแล้วก็เราก็เลี้ยงควาย
ครับผม
ก็ทำงาน ของเจ้าของแน่ครับ
ครับผมเป็นอาชีพเสริมเนาะสร้างรายได้เสริมกันไป
ครับก็ ครับสร้างรายได้เสริมกันไป
ครับบัดนี้เลี้ยงมาแต่ละจักโตซ้ำนี่เตี่ยประมาณนี้เตี่ย
ก็ผมเลี้ยงมาก็บ่หลายหรอกครับมีก็แม่ตัวแม่แม่พันธุ์ก็สองแม่ครับ
ครับ
ก็
แม่พันธุ์สองแม่
ได้ลูกมาใหญ่ขึ้นก็ขายไป
ก็คือเอาในที่เจ้าของดูแลไว้เนาะครับเนาะ
ครับ ครับตามที่เจ้าของดูแลได้แหละครับ
ครับ เป็นจังไดหญ้าเกี่ยวยากเกี่ยวหยังบ่ครับลำบากบ่
หญ้าก็หน้าฝนก็สิลำบากนิดนึง
ครับ
ครับแต่ว่า เราก็หาฟางไว้ถ้ากินจักหน่อย
ครับครับ รายได้ก็เป็นจังไดช่วงปีนี้ได้ขายเนี่ยบ่ปีนี้
ปีนี้ผมขาดทุนครับเพราะว่ามันแท่งไปสองตัวเลย
เป็นจังได โอ้แท้งมีสาเหตุบ่แท้งคือแท้งปีเดียวฮอด2ตัว
ผมก็บ่รู้สาเหตุคือกันนะครับเพราะว่ามันช่วง บ่เข้าใจสาเหตุมันครับว่า มันอาจสิเป็นถึง มันบ่สมบูรณ์เพราะปานใดล่ะมั้งผมว่า
เราคาดการณ์ไว้ให้พี่น้องเนี่ยหาเที่ยพี่น้องเมืองอยู่สิได้ไปปรับใช้ว่าข้อควรระวังจังไดมันแท้ง
ข้อควรระวังคือเฮา กะเบิ่งหญ้านำนะครับเพราะว่ามันอาจจะมีสาร ไอ้ยาฆ่าหญ้าเขา ตกค้างแน่เวลาไปหาหญ้านำป่ามันหรือนำป่าอ้อยจังซี่นะครับ
ครับผม
เพราะว่าผมก็สันนิษฐานข้อนี้
สันนิษฐานว่าเกิดจากมีสารตกค้างเนาะ
ครับ
พี่น้องก็ระวังนะครับเด้อหายาที่หู้ที่ไปที่มาเนาะ
ครับหาหญ้าที่ฮู้ที่ไปที่มาล่ะครับ
แท้งนี่จักเดือนแล้วใหญ่แก่ไปท้อง
ก็ประมาณได้ถึง5 ถึง 6 เดือนนี่ครับ
โอ้แก่แล้วเนาะ ครับ บัดนี้ที่เห็นอยู่นี่นี่ ตัวผู้ดีครับ
ครับตัวนี้ตัวผู้ครับเจ้าทองคำครับนี่
ทองคำ
ครับ
จักปีแล้ว
ตัวนี้ได้2 ปีพอดีครับ
2 ปีพอดี
น้องหนึ่งครับ
น้องหนึ่งโอ้ได้น้องหนึ่งเดียวเอาหมุนข้างให้ผมมึงเนี่ยตาคือแต้มดีแท้
ครับ
ถุงเท้า
ถุงเท้าครับ
กำไลขา
มีอยู่หมด
มีอยู่
เกือบครบแล้วครับนี่ อันนี้ลูกมาทองคำ
ใส่ออกมาแจ้งๆเมืองครับพี่น้องอาจสิมืดเนี่ยเด้อครับอยู่ในคอก
ทองคำทองคำมาเร็วลูก
ตื่นกินไม่อยู่
ครับเปลี่ยนกิน
<laughs> สูงหลายปานใดเนาะ
มา อันนี้สูง ยังบ่ทันได้ถึง130หรอกครับ
ยังบ่ถึง130เนาะ
ก็อีกนิดนึงน่าจะถึง
ครับก็สิได้อัตลักษณ์ ครบเลยเนาะสี่ขาเนาะ ได้ครับตาแต้มแก้มจ้ำ อนาคตก็ เอาไปเป็นพ่อคุ้มฝูงเนาะผู้ใดเลี้ยง สายบ้านๆอยู่ต้นทุนหน่อยลองเอาไปพัฒนามึง
ครับต้นทุนหน่อยก็ พอได้อยู่ครับพอได้อยู่
ครับพอพัฒนาได้อยู่ครับพี่น้อง เอาไปผสมไปโคมโตในคอกเขา เพราะว่าอัตลักษณ์ครับจุดเด่นเขาคืออัตลักษณ์
หนารอครับหนารอ
อัตลักษณ์ครบแล้วก็หนารอ ในวัย2 ปีน้องหนึ่งเนาะ
ครับน้องหนึ่ง
ครับอัตลักษณ์ได้นะครับเด้อถุงเท้ากำไลขามีครบเบิด พอคุ้มฝูงลองไปพัฒนาเมืองใดออกมาก็ ค่อยๆเฮ็ดไปเมืองครับนี่ มืดครับพี่น้องมืดมืด <laughs> อาจสิเห็นความหล่อ บ่ชัดเจนปานใด ใส่มึงแขวเนี่ยมึงแขวเนี่ย
ยิ้มลูกยิ้มยิ้ม
ยิ้มยิ้ม
ยิ้ม
ยิ้มใส่กล้องได้ไหม
ยิ้มแหม่โอ้ทองคำยิ้มลูก
<laughs> ยิ้มใส่กล้องได้แล้ว
แต่ก่อนคือยิ้มดีแท้ ยิ้มเนาะ
แสดงว่าเชื่องแม่นบ่นี่
ครับเชื่องครับเชื่อง
ขี่หลังได้บ่
ขี่ได้ครับขี่ได้
โอ้พี่น้องอยากได้ไปคุ้มฝูงนะครับเด้อขี่หลังได้นี่เขาเพิ่ง ซ้ำหูนี่แหละครับนี่2 ปีกว่าๆฟันน้ำนมหลุดไป
ครับ2 ปีกว่า ผมบ่ได้สังเกตเนาะ
เอาลองมึง
ช่วงนั้น อ้าปากลูกยิ้ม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 โอ้ยบ่ยิ้ม
<laughs> เอาบ่เป็นหยัง
ยิ้มได้ไหม ยิ้มแนว
นี่โอ้มักแต่อัตลักษณ์นี่นะครับกำไลขา
ครับผมว่า
ถุงเท้า
มันงามดีอยู่
มีครบ ใส่เมืองไทยเนี่ยครับเมืองไทยเมืองไทยเนี่ย
ไปลูกมาทองคำ
มาอย่าเว้ายากมา
มาพี่หาทองคำ
<laughs> ยังครับมึง ครับ
มาเจ้าทองคำ
ก็สิใส่เวลานิดนึงเนาะพี่น้องเนาะถือว่ามาเยี่ยมชมคอกบ้านๆ กำลังพัฒนาขึ้นกัน
มาเจ้าทองคำ
นี่ครับ
ทองคำลูกมา
เจ้าทองคำเมืองเด้อครับอัตลักษณ์เขาถุงเท้า แสบตารถละชัดเจนเลยขาว เอาเมืองไข่ครับคุณพี่น้องโอ้ไข่กับบ่บิดเด้อครับเด้อ
เจ้าทองคำ
ไข่บ่บิดเมืองสิไปเมืองข้างหลัง เจ้าทองคำ ผู้ใดอยากได้ควายที่มีอัตลักษณ์ไปเป็นพ่อพันธุ์อยู่ในคอกเนาะครับเนาะคอกบ้านๆเฮา ค่อยๆพัฒนานี่ หางยาวดี ขาดแต่ความสูงครับเขาก็สิบ้านๆไปขอเมืองตัวชมตัวอื่นนะครับเป็นจังไดแม่เข้าแม่รักมีบ่อยู่นี่
แม่เข้าแม่รักมีครับ
คืออ่างใหญ่แท้พุ่นน่ะ
แม่ใหญ่ครับ
นี่บ่แม่เข้าแม่รัก
ครับนี่เราแม่เข้าแม่รัก
อ้าวพี่น้องเขามาข้างในเด้อ เมืองข้างในอาจสิมืดแน่มุมบางมุม
อันนี้แม่เดิมครับนี่ หู แต่มื้อนี้เพิ่นไปเฮ็ดหยังบุคือเจ็บตาบุ
โอ้แม่เข้าแม่รักจักลูกแล้วนี่
อันนี้ก็โอ้5-6 ลูกนี่แหละครับประมาณนี้
5-6 ลูก ครับพี่น้อง5-6 ลูก
แม่ดังนี้เดิมเนาะ
นี่ตีลูกเขาครับนี่
ครับอันนี้ลูกตัวสุดท้ายครับนี่
นี่ลูกตัวล่าสุดนี่เนาะ
ครับตัวล่าสุด
ตอนนี้ท้องบ่ล่ะ
ตอนนี้ ว่าท่านนี่มั่นใจปานใดพอเห็นเขานั่นปานใดพระได้ทับครับพระได้ทับ
รุ่นผู้น้อยยังซี่นี่บ่แบ่งพี่น้องเตี่ย
ผู้น้อยตัวนี้มัน
บ่เลี้ยงยากเตี่ย
บ่ ท่านปานใดครับเลยเอาไว้ก่อน
อ๋อ
เพราะว่าหนานบ่ได้
เอาไว้ก่อนเตี่ย
ครับ
อนาคตพี่น้องก็
ครับ
ค่อยว่ากันเด้อครับเด้อ มาเบิ่งชมแม่นี่ครับเขาแปลก
อันนี้ แม่สาวนี่ ผมมักตัวนี้ผม
มักเป็นจังไดล่ะครับ
ครับผมมักเขามัน
มักเขา
ครับผมมักเขามันผมว่า มักเขาค่อยแบบนี้ไหม
ทรงอีหยังเขาเอิ้นเขาอีหยังอะไรจังซี่
เขาเอิ้นยังอ่ะ เขาเอิ้นว่าหลูบคำหลูบคุ้นดิเขาว่า
ให้ลูกจักโตแล้วครับนี่
ยังครับยังท่านได้หายครับ
แม่สาว
ครับแม่สาว
พี่น้องแม่สาวเขาแปลก นี่สูงหลายปานใดบุนี่
อันนี้ ผมว่าผมบ่ได้วัดเนาะ
ครับ
ผมบ่ค่อยได้วัดบ่ได้ดูแลปานใด ว่าบ่ ก็สิ130คือสิบ่ถึงกับบ่จัก
ประมาณ130ถอยแล้วเนาะ
ครับ 130ถอย
ถอยอยู่เท่าที่มึงด้วยสายตา สาวแม่สาวหน่อย
ครับแม่สาว
ขึ้นไปละ
ก็ขึ้นแล้วครับแต่ท่านได้ทับพอมันยังท่านนั่นปานใด
นี่ก็เขาก็กำไลขาเนาะ
ครับ
ถุงเท้ากำไลขา ควายคอกนี่เพิ่นก็สิมีกำไลขาทุกตัวเนาะถุงเท้าชัดเจนอัตลักษณ์ชัดทุกตัวครับพี่น้อง
ครับแม่น
อัตลักษณ์ชัดทุกตัวกำลังสิพัฒนา นี่ครับตาแต้ม ถุงเท้ากำไลขาสี่ ก็ยังบ่ทันได้แบ่งพี่น้องแล้วว่า
ตัวแม่นี่ผมว่าสิเอาไว้ก่อนตัวนี้ครับ
<laughs> เอาไว้ก่อนเนาะ
ครับเอาไว้ตัวนี้เอาไว้เพราะว่า ผมรู้สึกว่าผมสิมักมันหลายกว่า
มันสงหมักมัน เขาก็เลี้ยงโดยความหมักเลยเนาะ
ครับ
นี่ครับ
เพราะว่ามันอาจสิหูแน่ตัวนี้ มักต่ำคนเจ้าของเขาคอกดุดหัว
<laughs> เล่นกับคนเดียว
ครับมักเล่น
มักเล่นมักเล่น
ลูกซ้ายขี้ได้ทุกตัวครับพี่นี่
โอ้ขี่ได้ทุกตัว
ครับ
แสดงว่าเชื่อง
ขึ้นขี้ได้ทุกตัวเชื่องครับ
ครับผม
บ่แล่นลูกตีให้แล่นพุ่นแหล้ว
เอาครับบัดนี้พี่น้องก็ถือว่าครบทุกตัวแล้วก็สิขอลาได้บัดนี้ ครับขอบคุณหลายๆนะครับบัดนี้
ครับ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 
ครับฝากพี่ฝากน้องบ่มีหยังฝากบ่ขอคิดอิหยังเคล็ดลับหยังที่เขาอยาก
ครับ กะผมก็ ท่านอีกปานใดหรอกครับก็เคล็ดลับก็คือก็เฮาก็เลี้ยงธรรมชาติเนาะครับไอ้ควายบ้านเฮาบ่ได้มีหัวอาหารบ่ได้
ครับ
ก็ เลี้ยงหญ้าเลี้ยงฟางธรรมดา
ครับผม
ถึงนั่นก็เฮาก็ฉีดวัคซีนไปเรื่อยครับยามมันมีโรคระบาดเฮาก็ฉีดวัคซีนเอา
ครับ ครับผม
ครับก็ เลี้ยงไว้ครับบ่เสียหายครับเพราะว่าเลี้ยงไว้เป็นอาชีพเสริมที่ดีเลยแหละครับ
ครับเลี้ยงเขาบ่คาดหวังหยังหรอกเนาะ
ครับบ่คาดหวังหยังครับคือเพราะ
เอาแต่พอดีบ่เมียสิเนาะ
ครับบ่มีบ่หยังแล้วก็ ถือว่าก็โอเคแหละครับ
ครับผม
เลี้ยงควาย
ครับบัดนี้พี่น้องครับ
ครับส่ำนี้แหละครับขอบคุณครับ
สนใจจังใดก็ติดต่อเข้ามาเนาะครับเนาะตามเบอร์โทรศัพท์เนาะ พิกัดก็อยู่ข้างถนนอยู่เนาะใกล้ ครับโทรเข้ามาเมืองก่อน ครับผมสุดท้ายก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่านะครับเนาะสวัสดีครับ